ด้านนี้เป็นหอยนางรมนะครับ แล้วก็ ทอดมันจ้ะ น่ากินมากนะครับ แต่ละอย่าง นะครับ วันนี้แก้วอายุน้อยร้อยโลนะครับก็พามากินกันอีกแล้วนะครับกับร้านชื่อว่า สุกี้ตี๋ใหญ่ นะครับ บุฟเฟ่สุกี้และก็บุฟเฟ่นานาชาตินะครับหัวละ249 บาทที่จอดรถ และบริเวณร้าน นี่ร้านสวยใช่ละ นะครับบรรยากาศเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันมีอะไรบ้าง ไป ขึ้นมาจ้ะ อันนี้ภายในบริเวณร้านนะจ๊ะ โดยรอบเลย แล้วก็ มีตู้อาหารอยู่ตรงนี้ อาหารสดจะอยู่ในตู้แช่นะครับ มีหลายอย่างนะครับ นี่มีเนื้อหมูอนามัยด้วยจากเบทาโกร มาเป็นตู้ สามารถตักได้ไม่อั้นนะครับ ขนมหวานด้วยนะครับ ลอดช่อง นี่คือรายอาหารทั้งหมดเลย นี่บริเวณร้านนะครับ ดื่ม นะครับ เป็นสองน้ำซุปนะครับก็เป็นซุปใสกับซุปเย็นตาโฟ นี่ ของน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับที่ร้าน สุดๆอ่ะ ดูสิหมูก็น่ากินมาก ก็ อันนี้ปลาแซลมอนเลยจ้ะ แซลมอน แซลมอนแซลมอน อุ้ยควันพุ่งเลยนะ ปลาหมึกก็มีนะครับปลาหมึก โอ้เป็นตัวเลยครับ ลงเลยครับนี่ของกินเพียบเลยนะครับ ปลา จิ้มกันแล้ว หมู จิ้มกับซอสนี่ โอ้ ดีงามมาก อร่อยมาก จิ้มแจ่วจิ้มแจ่ว ลองจิ้มแจ่วดู อร่อยนะครับ ตอนนี้เรามาหยิบกัน มีหลายอย่างเลยนะให้น่าเลือกน่าชิมก็ลองหยิบกันดู นะครับ ว้าว ว้าวว้าวว้าว อีกสักถ้วยนี่เกี๊ยวเกี๊ยวเกี๊ยวเรามาทยอยหยิบกันได้นะหยิบมาเรื่อยๆ อันนี้ของแบบ ไปที่โต๊ะกัน ว้าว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  ตอนนี้หยิบได้ตลอดเวลาเลยนะจ๊ะ หลายอย่างเลย
เอาไหมเอาเค้กไหม
ยังค่ะ มีหลายอย่างนะครับอาหารนานาชาติ แฮมเบอร์เกอร์ก็มีนะนี่เห็นไหมน่ากินมากเลย ฝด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  เดี๋ยวไปเลือกไปเลือกไปเลือก กุ้งด้วย มีกุ้งอันนี้ด้วยนะ เขาเรียกว่ากุ้งสะเต๊ะ นะครับ แล้วก็มีเนื้ออย่างนี้ด้วยนี่ น่ากินมาก ค็อกเทลก็มีนะ ต้องตักชิมมาหลายๆอย่าง ไปจ้า ไปที่โต๊ะกัน วันนี้เรามากินกันที่ร้านตี๋ใหญ่นะบอกเลยว่าเป็นร้านที่ไม่เคยกินเลยอยู่ใกล้บ้านด้วยเป็นนานาชาติเพราะนั้นเนี่ยนานาชาติมีหลายแบบนี้นี่เนี่ย แฮมเบอร์เกอร์เห็นไหมเข้ามาใกล้ๆเลยจ้ามาดูเลยนี่แฮมเบอร์เกอร์เดี๋ยวเราลองดูมีอะไรบ้าง นี่ ลองชิมดูเนาะ นุ่ม แล้วก็ที่ร้านยังมีอันนี้เป็นเหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นหมูนะ หมูอบ หมูอบต้ม อร่อยอันต่อไปนี่เป็นนี้ แจ่วปูอัด ไม่ได้จิ้มเลยนะ ไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่างแห้งๆนะ คืออ่ะ เดี๋ยวรู้ต่อไป อันนี้เป็น เต้าหู้นะ เต้าหู้ชีสครับ อร่อย สปาเกตตี้ โอเคครับ แต่บางอย่างไม่ค่อยร้อนนะ แต่ก็มากินได้อันนี้ ปลาดอลลีครับนึ่งมะนาว มาดูกันใกล้ๆเลยครับ นี่ทาร์ต อร่อยทุกอย่าง
เต็มปากมาก
ขนมจีบขนมจีบ ลูกยักษ์อ่ะ ไม่กินข้าวใส่เนี่ยก็อิ่มไปนะ ต้องมาอีกอันหนึ่งอันหนึ่ง ต้อง สุดท้าย ตบสุดท้ายด้วย ข้าวปั้น เราสั่งมาเลยครับ ช็อกโกแลตนี่ด้วย จะกินหมดไหมถามใจเธอดู เดี๋ยวเราไปกินกัน เอาหน้าส้มโอด้วยครับอันหนึ่ง ใช่ไหมอันนี้ส้มโอปะไม่ใช่ โอเคพี่ หน้าอะไรนะพี่
สับปะรด
สับปะรด นี่เลย ไปกินกันก็มานะจ๊ะ ไปกินกัน พอดี birthday พอดีเลยเนี่ย โยเกิร์ตอร่อยนะครับนี่บอกเลย โยเกิร์ตดี ครับ โยเกิร์ตคือดีงามมากนะครับวันนี้จัดเต็ม โยเกิร์ตข้าวเหนียวมะม่วง โยเกิร์ตคือดีอ่ะ อร่อยด้วย ส้ม โยเกิร์ตปะเนี่ย เค้ก โยเกิร์ต อร่อยครับ เปรี้ยวแต่อร่อย ขี้แตกแน่นอน มีพายด้วยนะจ๊ะ
เขาทำออกมาใหม่
ทำใหม่ๆที่นี่อร่อยคือขนมหวานอร่อยทุกตัวเลยพี่ ส่วนตัวนี้ก็คือ เป็นหอยเนาะแต่ว่าเป็นเขาเรียกว่า แครกเกอร์ อบคุกกี้เนาะ นี่ครับ รสช่องวัดเจดนะครับนี่ มากินเงาะกัน